โอเค สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ คลิปรีวิว Sage นะครับ ฉบับ เล่นจริงนะครับ แล้วก็เป็นสายฟรี 100% นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ฝากกดถูกใจกันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดในการรับชม live stream หรือคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ โอเค คราวนี้เราไปเริ่มกัน โอเค นี่ก็คือ Sage นะครับ คือตอนนี้เปลี่ยนคลาสมาแล้วนะ แต่ยัง ก็เลยมารีวิว ตัว Sage ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น stat นะครับ stat เนี่ย เรา จะดูได้ก็คือ อย่างของผมเองนะสำหรับผมนะ ผมตอนแรกเนี่ยผมอัพ INT มาเยอะมากนะครับ อัพ INT มา 65 อย่างที่เห็นนะ คราวนี้ผมก็ไปอัพ ตัว luck ไว้ 30 นะครับ แล้วคราวนี้ ก็ไปเห็นหลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าจะให้มันออกตัว skill เร็วๆนะ ตัว skill เร็วๆ ก็ต้องอัพ AGI 30 ถามว่า ทำไมผมอัพ AGI แค่ 25 นะครับ แล้วทำไมถึงอัพ luck เยอะกว่า อันเนี้ยเราต้องมาดูนะครับ เราต้องมาดูตัว skill ด้วยนะ skill ของ Sage เองนะครับ ส่วน status จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะว่า status เนี่ย AGI แค่ 25 เนี่ย หรือจะอัพน้อยกว่านี้ก็ได้ จะอัพ 20 ก็ได้เนี่ย มันวน skill เนี่ย คำว่าวน skill เนี่ย ทันกับไม่ทันเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนนะ คือไอการวน skill ทันเนี่ย แล้วมันทันจนแบบ มัน skill แบบ cooldown ไม่ทันน่ะ นึกออกไหมกับการวน skill ไม่ทัน อันเนี้ยเราต้องทำความเข้าใจก่อน เดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ stat เป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็เป็น skill นะครับ อันนี้จะเป็น skill ของตัว Mage กับ Sage นะครับ รวมกันมาเลยนะ ทีเดียวนะครับ ตอนเป็น Mage เนี่ยผมอัพ Fire Bolt เต็มนะครับ แล้วก็ Lightning Bolt เนี่ยอัพแค่ 3 แล้วก็อัพ Cold Bolt เต็ม นะครับ แล้วก็อัพ Fireball เต็ม อัพตัว Frost Dice อัพเนี่ย Frost Dice เนี่ยผมอัพแค่ 5 หรือใครจะอัพน้อยกว่านี้ก็ได้นะ แต่ตอนเก็บเลเวลอ่ะ ผมอัพไว้เยอะหน่อย เพราะว่า ตอนเป็น Mage น่ะ อยากให้มันมี damage เพิ่มนิดนึงนะครับ แล้วก็อัพตัว นี้ นะครับ ตัว passive มันจะเพิ่ม damage ให้กับตัว Frost Dice ไอตัว passive ตัวเนี้ยสำคัญนะ คุณเห็นไหมครับว่ามันเพิ่ม Attack Speed ด้วย นึกออกไหมมันเพิ่ม Attack Speed 6 เลยนะ ขนาดผมอัพมาแค่ เลเวล 2 ถ้าผมอัพเป็นเลเวล 3 มันเพิ่ม Attack Speed จาก 6 เป็น 9 นะครับ เออ มันเพิ่ม 3%นะ คุณต้องอัพ AGI เท่าไหร่อ่ะ ถึงจะเพิ่ม 3%อ่ะ เนี่ย เห็นปะ เนี่ย ตรงเนี้ย คือผมดูแล้วนะ อันเนี้ยผมดูแล้วผมรู้สึกว่า เอ้ย มันเพิ่ม Attack Speed เพราะฉะนั้นตัว Sage เนี่ย ผมก็จะไม่อัพ AGI ให้ 30 นะครับ คือจริงๆอ่ะ 20 ก็พอนะ เออ แต่ว่าผมมาอัพมา 25 แล้วอ่ะ เออ แล้วผมรู้สึกว่ามันก็เร็วไปแล้วสำหรับผมนะ มันเร็วไปแล้วนะครับ เออ ต่อไปก็มาดู skill ฝั่งของ Sage เนาะ ของ Sage จะมีประมาณนี้นะ มาถึงเนี่ย ผมอัพตัวนี้ Auto Spell นะครับ นะ คือตัวเนี้ยหลายคนบอกว่า เอ้ย มันไม่จำเป็นหรอก เออ มันไม่ได้ช่วยอะไร อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แต่สำหรับผมอะไอตัว skill bolt ทั้งหลายพวกเนี้ย เนี่ย มันมีโอกาส 18% ในการที่จะเพิ่มมาอีก 1ฮิต ไม่ใช่ 1 ชุด นึกออกไหม เออ สมมุติว่าโบเรายิง เนี่ย โบเรายิง 4 ครั้ง ถ้าเพิ่มมาอีก 1 ก็เป็น 5 ถูกป่ะ เออ เพิ่มอีก 1 ครั้งอ่ะ อีก 1 ฮิตอ่ะ 1 ฮิตก็คือเป็น 5 แต่ถ้าบอกว่าเพิ่มอีก 1 ชุดเนี่ย มันคือการเพิ่มอีก 4 ลูกนึกออกไหม เออ 1 ฮิตกับ 1 ชุดเนี่ย แล้วแต่คนที่จะเข้าใจนะ เออ แต่ผมใช้คำว่ามันเพิ่มมาให้อีก 1 ฮิตนะครับ เนี่ย มันเพิ่มมาให้อีก 1 ฮิต หรือ 1 ครั้งนี่แหละนะ ไม่ใช่ชุดนะ เออ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นการลด cooldown นะครับ มันเป็นการลด cooldown ก็คือกดอัพไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้ไปลด cooldown ตัวโบโดยตรง ตัวโบก็ยังเหลือ 8 วิเหมือนเดิม มันเป็นการที่กดใช้นะครับ เราต้องกดใช้นะ เนี่ย พอเรากดใช้แล้วเนี่ย หลังจากที่เรายิงพวก Fire Bolt Cold Bolt Lightning Bolt ไปแล้วเนี่ย มันจะ cooldown 8 วิ อ่ะ ระหว่างที่มัน cooldown 8 วิอ่ะ ถ้าเรากดใช้อ่ะ มันจะหายไปทันทีเลย 3 วินึกออกไหม ตาม skill นี้ก็คือ Fire Bolt Lightning Bolt Cold Bolt Earth Spike อ่ะ คือเราให้มันไล่เวทสี่เวทเนี้ยไป จะไล่ Fire Bolt อย่างเดียวไปแล้วคุณกดก็ได้ หรือคุณจะไล่ไป 3 เวทแล้วคุณค่อยกดก็ได้ มันจะลด cooldown ที่ติดอยู่ตอนนั้นนะออกไปเลย 3 วิ แล้วเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ Advanced Book เนี่ย มันเพิ่ม MATK 8% แล้วคุณดูนี่นะ มันเพิ่ม Attack Speed อีก 3.5% ที่ Level 6 Attack Speed ตรงนี้ 3.5 ถ้าเอาไปรวมกับตัวเนี้ย อีก 6%น่ะ เป็น 9.5% เยอะนะ ผมบอกก่อนว่ามันเยอะนะ มันถึงทำให้ Sage เนี่ยไล่ skill เนี่ยออกเร็วนะครับ นะ ตีเร็วออกเร็วนะครับ อาจจะตามความเข้าใจผมนะแต่แท้จริงตามทฤษฎีจะเป็นไงผมไม่รู้ แต่เนี้ยตามความเข้าใจผมและตามที่ผมเล่นมามันออก skill เร็วมากนะครับ นะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มันเพิ่ม INT ให้อีก 8 นะครับ แล้วก็มีตัว นี้ Earth Spike คือจริงๆอ่ะ Earth Spike เนี่ยมัน อาจจะไม่ได้แรงนะครับ แต่ว่าอัพมาเนี่ยมันได้ใช้ ตอนแรกอ่ะผมก็อัพแค่เลเวล1คิดว่ามันจะไม่ได้ใช้ ไม่ได้คิดว่ามันจะมีประโยชน์อะไร แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มาก เช่น เวลาเราลงดัน มอนมาเป็นหมู่มีเพื่อนแทงให้ อย่างเงี้ยบางทีเพื่อนโดนมอนตบ จะตายเลือดรีไม่ทันตัว Earth Spike เนี่ยช่วยเพื่อนได้นะครับ มันมีโอกาส 100% ในการติด stun เป็นเวลา 3 วิ แล้วมันเป็น skill ขอบเขต คือถ้ามันไล่ไปปุ้งทีนึงเนี่ยมอนที่อยู่ในบริเวณนั้นน่ะจะติดมึนหมดเลย 3 วิ นึกออกไหมครับ นี่แหละ ข้อดีของมัน แล้วเวลาลงไอ้นั่นน่ะ ลง 5-5 อย่างเงี้ย ถ้าเราไป 1-1 อ่ะ ผมเคยไปลองดูนะ ไปลองยืน 1-1 กับอีกคนนึงอ่ะ ผมเดินเข้าไปน่ะ ผมกด stun น่ะ ผมกด Earth Spike ปุ้ง โดนนะครับ ใครอยู่บริเวณตรงนั้นน่ะ ก็คือติดมึนหมดเลย แล้วผมก็กด skill ไป3 skill แล้วผมก็กด Frost Dive แช่ แล้วผมก็วน skill ไปอีก3 skill เนี่ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ นะก็ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยก็คือ skill Sage มีประมาณนี้แหละ อย่างอื่นไม่น่าจะมีอะไรนะครับ คราวนี้ ถ้าผมมีโอกาสจะรีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ ว่า จะรีแล้วเอาอะไรเข้าเอาอะไรออกนะครับ นะ แต่ใจผมอะ คือมาประมาณนี้ผมว่ามันโอเคแล้ว ไม่รู้จะเอาอะไรออกจริงๆนะ skill Sage อะคือมัน point มันไม่พออะ คือถ้าเกิดมี point เพิ่มเนี่ย ผมก็อาจจะเอาไปอัพตัว Lightning Bolt กับตัว Thunderstorm ให้เต็ม นะครับ แล้วก็อัพตัว Frost Dive คือตอนนี้ตัว Frost Dive เนี่ย ตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าผมจะอัพเต็มไหม เพราะว่า damage มันก็แรงอ่ะเอาว่ากันง่ายๆนะ damage มันก็แรง แล้วก็มันก็แช่ได้ แช่มอนได้นะครับ นะ คือไม่รู้จะเอาอะไรเข้าจะเอาอะไรออกก็อัพมาประมาณนี้นะครับ เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้แล้วกันนะครับพาไปดูอะไรดีอะ ตีมอน เนาะพาไปดูตีมอนแล้วกันนะครับ ไปหาแมปที่โล่งๆก่อน อ่ะโอเค มาแบบนี้นะ โอเคเราจะมาตีตัวนี้กัน นะครับผม อันนี้เดี๋ยวให้ดู skill ก่อนหน้านี้จะเป็น skill โจมตี4อันนะครับส่วน Earth Spike จะอยู่หน้านี้เนาะ นะครับผมยังไม่ได้จัดใหม่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดูนะครับผมว่า skill น่ะมันวนแบบโอ้มันเหลือเฟือจนเหลือต้องตีธรรมดาเยอะมากนะครับ น่ะเห็นไหม เนี่ยเหลือตีธรรมดาแล้วเนี่ยเห็นปะ เนี่ยตีธรรมดาแล้ว คืออาจจะต้องเพิ่มพวก skill โจมตีนะอีกสัก2 skill นะครับ แล้วก็จะสังเกตเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะมันจะติดคีย์ค่อนข้างบ่อยนะ แต่ก็ไม่ถึงกับบ่อยมากก็คือติดบ้าง นะครับ ยิงธรรมดาก็ไม่ได้ อะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ขี้เหร่มากอะนะครับแต่อาจจะไม่ได้แรงเท่ากับพวกวิสาหรือไฮวิอะนะ นะแต่มันก็เคลียร์มอนได้นะครับตอนนี้ผมเลเวล62นะผมมาตีมอนเลเวล68ได้แบบ สบายๆนะครับผม นี่นะก็ประมาณนี้นะครับผม เห็นปะ ตัว Earth Spike นะมันช่วยได้นะ เวลาตีมอนสมมุติว่าถ้าเมื่อกี้ไม่มี Earth Spike ในการมึนมอนอ่ะใช่ป่ะ คุณสมมุติว่าคุณยิง เวทแบบระยะ กว้างไปเช่น fireball หรืออะไรอย่างเงี้ยมอนมันจะเข้ามาตีคุณเลยนะ แต่เนี้ยมันยังทิ้งระยะเวลาอย่างน้อยๆคุณมีเวลา cooldown ขวดเลือดอ่ะ2 วิ 3 วิอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แต่ผมเล่น safe อ่ะเพราะอย่างน้อยๆเวลาปล่อย bot อ่ะตื่นมาเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันยังได้ EP อ่ะดีกว่าปล่อย bot ไปนอนแล้วตายไปตอนไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย นี่ขนาดเราตีมอนที่เลเวลเยอะกว่าเรานะเยอะกว่าเรากี่เวลอ่ะ4เวลใช่ปะ4ป่ะ6 2 6 3 6 4 5 6 7 6เวลนะครับ นะก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เป็น สายฟรีนะครับตอนนี้ยังเป็นสายฟรี 100% เพราะว่ายังไม่ได้เติมนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าถ้าเติมจะไปเติมอะไร เติมอะไรดีสำหรับคนแบบงบน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมแนะนำนะสิ่งที่ สำหรับผมนะสิ่งที่จำเป็นก็คืออันนี้นะครับเนี่ยกดมาหน้าทหารรับจ้างนะแล้วมันจะมีคำว่าตั้งค่าอยู่นะครับกดตั้งค่าขึ้นมาตรงเนี้ยมันใช้ Ruby 320 นะครับ คุณเติมอันเนี้ยคุณจะได้การกด ใช้ตัวทหารรับจ้างออโต้7วัน ย้ำอีกทีนะ7วัน นะครับเช่น ถ้าคุณเลือกทหารรับจ้างออกมาใช่ไหมอ่ะ1ตัว2ตัวโอเค ถ้าทหารรับจ้าง2ตัวนี้ตายอ่ะ นอกปะ สมมุติเลดิกตายไปเนี่ยมันก็จะหายไปเลยถูกป่ะแต่ถ้าคุณอ่ะ ตั้งค่าตรงเนี้ยคุณเอาทหารรับจ้างอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย คุณเอาทหารรับจ้างมาใส่ตามช่องเนี้ยสมมุติว่าตัวแรกตายใช่ป่ะ มันก็จะเรียกไอ้ตัวทหารรับจ้างที่อยู่ในช่องเนี้ยออกมาให้เราเองอัตโนมัตินะครับ เหมาะสำหรับคนที่ปล่อยบอท24 ชั่วโมงนะ และที่สำคัญมันอยู่ได้ทั้ง7วันน่ะ มันไม่ได้แพงนะ นะลองดูแล้วกันนะครับผม สำหรับ รีวิวครั้งนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะอ้อก่อนไป นะครับ เรื่อง stat เนี่ย มันค่อนข้าง ละเอียดอ่อน เอาง่ายๆก็คือมันแล้วแต่คนเล่น บางคนชอบ INT กับ Luck อย่างเงี้ยไม่อัพ AGI เลยก็ได้ นะครับแต่ ถ้าคุณบอกว่าคุณน่ะวน skill ทันน่ะก็คือสมมติว่าไล่ Fire Bolt Lightning Bolt Cold Bolt Earth Spike แล้วมันกลับมาไล่ไฟได้เลยอ่ะ โดยที่คุณไม่อัพ AGI เลย แล้วคุณบอกว่ามันวน skill ทันน่ะ ใช่อย่างนั้นอ่ะมันวนทัน แต่ถ้าคุณอัพ AGI อ่ะ ยังไงมัน โอ้มันออก skill เร็วมากครับ คุณมี8 skill อ่ะเผลอๆยังไม่พอเลย นะครับ ต้องไอตรงเนี้ยมันต้องทำความเข้าใจแบบ มากๆอ่ะ เนาะ นะครับ ลองดูนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกดถูกใจคลิปนี้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นรีวิวตัว Professor นะครับ นะเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็น Professor แล้วเนาะ แต่ว่ายังเก็บ job อะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องรอเก็บ job ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไปแล้วขอบคุณทุกท่านครับผม